เพื่อนสนิทของครูชลธีเจริญชนที่ถูกคนร้ายบุกยิงเสียชีวิตที่โรงเรียนบ้านตันหยงอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสตัดสินใจย้ายกลับภูมิลำเนาเดิมแล้วนะคะไปอยู่ที่จังหวัดตรังค่ะเพราะว่าคงจะทนกับเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องความปลอดภัยไม่ไหวขณะที่ก่อนหน้านี้ทางสมาพันธ์ครูจังหวัดชายแดนภาคใต้พยายามร้องขอให้ครูที่เหลือทั้ง7คนอยู่ที่โรงเรียนไปก่อนจนถึงวันสอบปลายภาคเรียนและอีกด้านหนึ่งนะคะก็มีความพยายามที่จะนำบัณฑิตอาสาเข้าไปสอนในพื้นที่แทนครูที่ต้องการย้ายออกนอกพื้นที่ในจังหวัดนราธิวาสติดตามรายงานจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ค่ะ
เขารอครูกลับไปรับตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว
เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านตันหยง อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสทำใจยอมรับแทบไม่ได้ เมื่อครูทวีศักดิ์อ้วนท่อง ครูประจำชั้นของพวกเขามากล่าวล่ำลา และขอย้ายออกไปตั้งแต่วันนี้ เพราะการสูญเสียนายชลธีเจริญชนเพื่อนครูไปกับคมกระสุนของคนร้ายที่เข้ามาจ่อยิงในโรงอาหาร อย่างเป็นภาพที่ติดตามไม่ลืมเลือน
เป็นเสียงปืนก็หันไปแวบๆเห็นเขาจะแกว่งปืนอยู่ ผมก็หมอบและผมก็ไม่ได้หนีด้วยวันนั้นก็หนีไปไหนไม่ได้เด็กวิ่งเข้ามากอดที่ขาและผมก็ กอดเด็กประมาณสัก 7-8 คนแล้วก็หมอบอยู่ตรงนั้นแหละ ก็นอนอยู่กับเด็กตรงนั้นคือถ้าเขาเดินเข้าไปเดินมาอีกสักนิดนึง ก็คงเจอผม
กว่า 18 ปีที่ครูทวีศักดิ์มาสอนที่นี่ และกลายมาเป็นเพื่อนรักของบางปุ่น หรือครูชลธี ที่จะคอยช่วยกันทำกิจกรรม ส่งเสริมการเรียนการสอนให้เด็กๆมาโดยตลอด แต่การตายของเพื่อนต่อหน้า ขณะนั่งรับประทานอาหารด้วยกัน โดยที่ตัวเขาไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ คือสิ่งที่ตอกย้ำให้รู้ว่า ลมหายใจที่มีอยู่ในวันนี้ อาจหยุดลงในวันหนึ่ง หากเขายังอยู่ในพื้นที่ต่อไปจึงจำใจยอมเจ็บปวดเมื่อกล่าวจากลาเด็กๆและเพื่อนครู
พูดถึงว่าที่นี่ ทุกคนคือลูกผมเลยแหละครับตอนนี้ไม่ใช่แค่ศิษย์กันธรรมดาคือลูกเลยแหละเป็นห่วงมากว่าถ้าผมไปแล้วใครจะมารับหน้าที่ใครจะมาสอนแทนใครจะทำหน้าที่เขาจะทำหน้าที่ได้เหมือนที่ผมทำหรือเปล่าคือเป็นห่วงถึงขนาดนั้น
แต่เราหวังเหลือเกินว่าในอาคิเราะห์อัลเลาะห์ตะอาลาจะเลือกผลบุญที่เราทำเอาไว้นี่ทุกๆท่านแล้วว่าจะมีความสุขความสุขได้ในวันอาคิเราะห์
เช่นเดียวกับครูอีก7คนที่ยังสอนหนังสือที่นี่บอกว่าไม่เคยตำหนิเพื่อนครู7คนที่ขอย้ายออก
ผมอยู่ที่นี่
เพราะรู้ดีว่าทุกคนเสียใจที่ต้องจากไป
เป็นยังไงเราต้องช่วยเด็กที่นี่
และเป็นห่วงอนาคตของเด็กๆเช่นกัน
และผลก็เกิดครับ ลงเองก็
แต่เหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับครู
ให้จิต
โดยไม่เลือกว่านับถือศาสนาใด
วิ่ง
ก็ทำให้ครูหวาดกลัว
เป็นความดีนะ
และเชื่อว่าหากสถานการณ์คลี่คลายลงครูทุกคนก็อยากกลับมาสอนที่นี่
คือทำไว้เรามอบให้อัลเลาะห์ตะอาลาเพราะยากกว่าผมก็ไม่รู้นะ และผมคิด ส บอกว่าต่อไปนี้ถ้า
จะ คุยกับคุณครูตลอดเลยนะไม่เป็นไรบอกว่าเราก็ต้องอยู่เพื่อเด็กนะคะอย่างน้อยอ่ะจะมีเด็กอีกตั้ง292คนนะคะที่รอที่จะให้คุณครูเนี่ยที่อยู่ทำการสอนกับเขานะคะ
ความไม่มั่นใจในความปลอดภัยทำให้ครูโรงเรียนบ้านตันหยงจังหวัดนราธิวาสแห่งนี้ขอย้ายออกทันที 7 คนนะคะหลังเกิดเหตุยิงครูภายในโรงเรียนค่ะซึ่งแนวทางแก้ปัญหาขาดแคลนครูของโรงเรียนที่นี่ก็คือการนำบัณฑิตอาสานั้นมาช่วยสอนเด็กๆค่ะ ในระยะสั้นโรงเรียนบ้านตันหยงจะให้นักศึกษาจบใหม่ในโครงการบัณฑิตอาสาเข้ามาทำหน้าที่ครูประจำชั้นเรียนส่วนในระยะยาวทางเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดนราธิวาสจะเร่งหาครูที่มีทักษะการสอนแต่ละวิชาเอกเข้ามาสอนเพิ่มเติมรวมถึงเพิ่มการดูแลครูอย่างเข้มงวดเพียงเพื่อให้แม่พิมพ์เหล่านี้ยังคงทำหน้าที่ต่อไปได้อย่างเข้มแข็งเดชิลาพุทธสารพันธ์ไทย PBS รายงาน